สวัสดีนะครับสำหรับสัปดาห์นี้นะครับ เราจะมาต่อกันนะครับ วิดีโอ วิดีโอนี้นะครับ เราจะมาทำให้ รูปดอกไม้นะครับมันมีการเคลื่อนที่หรือมีการหมุนนั่นเองนะครับ เรามาเท้าความถึงวิดีโอที่แล้วนะครับ วิดีโอที่แล้วนั้นนะครับเราได้สร้างองค์ประกอบนะครับเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับองค์ประกอบที่ เราสร้างเอาไว้นะครับก็จะมีใบไม้มีต้นไม้มีดอกไม้มีกระถางต้นไม้ใช่ไหมครับ คราวนี้นะครับเรามีกระถางต้นไม้แล้วก็มีดอกไม้เรียบร้อยแล้วเราก็จะมาทำให้ดอกไม้นะครับ นะครับ ทำให้ดอกไม้นั้นมันมีการเคลื่อนที่หรือ ทำให้ดอกไม้ มี การเคลื่อนไหวนั่นเองนะครับอันดับแรกเลยนะครับเราก็ มาเตรียมองค์ประกอบก่อนนะครับใบไม้เรามีแล้วใช่ไหมครับ ต้นไม้เราก็มีแล้วนะครับดอกไม้กระถางแล้วก็จะมีกระถางต้นไม้ใช่ไหมครับนะกระถางต้นไม้เรามีแล้วเรียบร้อยเพราะฉะนั้นนะครับเราก็จะ มาดูที่ดอกไม้ครับนะนะครับเราจะมาดูที่ดอกไม้กันนะครับให้นักเรียนนะครับดึงรูปดอกไม้ออกมานะครับ ดึงรูปดอกไม้ออกมานะครับเสร็จแล้วเนี่ยนักเรียน สังเกตว่า รูป object ของดอกไม้ของเราเนี่ยมันยังเป็นกราฟิกอยู่ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราจะทำการ ให้ดอกไม้กลายเป็น Movie Clip นะครับวิธีการก็คือคลิกเมาส์นะครับไปที่รูปดอกไม้ นะครับ หลังจากนั้นนะครับให้กด เอฟ แปด ที่คีย์บอร์ด นะครับหรือให้คลิกไปที่เมนู Modify นะครับ แล้วก็คลิกไปที่ Convert to Symbol นะครับ อ่าหรือกด เอฟ แปด ที่คีย์บอร์ดก็ได้นะครับ เสร็จแล้วนักเรียนก็จะได้ตัวนี้ขึ้นมาครับนี่นะครับ Convert to Symbol ตั้งชื่อครับ ตั้งชื่อ Symbol ของเราเป็นนะครับ ดอกไม้หมุนอ่าสมมุตินะครับ อ่าดอกไม้หมุนนะครับเสร็จแล้วก็เปลี่ยนชนิด เปลี่ยนชนิดของ type นะเปลี่ยนชนิดของ type นะครับให้เป็นแบบ movie clip นะครับให้เป็นแบบ movie clip นะ เสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับอ่าเสร็จแล้วเรียบร้อยเนี่ยสังเกตดูตรงนี้นิดนึงเนาะตรงอ่า registration ตรงนี้จะเป็นรายละเอียดให้นักเรียนนำเมาส์เนี่ยมาคลิกตรงจุดกลางเนาะให้มันอยู่กึ่งกลาง นะครับเสร็จแล้วเรียบร้อยก็คลิกโอเค นะครับ หลังจากนั้นนักเรียนก็จะเห็นว่ารูปดอกไม้หมุนของเราเนี่ยนะครับมันจะเป็นรูปฟันเฟือง ใช่ไหมครับ มันจะเป็นรูปฟันเฟือง เสร็จแล้วเนี่ยเราจะมากำหนดให้รูปดอกไม้ตัวนี้นะครับ ให้มันมีการเคลื่อนที่นักเรียนสังเกตดูที่ไทม์ไลน์ของเรา ไทม์ไลน์ของเรามันจะเป็น layer หนึ่งเนาะ ตรงนี้เรายังไม่ได้ไปจัดการอะไรนะครับแต่ว่าเราจะไปทำให้ดอกไม้เนี่ยมันมีการเคลื่อนที่หรือมันหมุนนะครับ วิธีการก็คือให้เรา double click นะครับ double click ก็คือคลิกซ้ายสองครั้ง นะครับสิ่งที่ปรากฏโชว์ขึ้นมานะครับให้สังเกตดูตรงนี้ครับ ที่ stage หรือ พื้นที่การทำงานของเรา มันจะขึ้นคำว่า scene หนึ่ง แล้วก็สังเกตคำว่าดอกไม้หมุนเห็นไหมครับมันจะขึ้นคำว่าดอกไม้หมุนโชว์ขึ้นมาแบบนี้ แสดงว่านะครับตอนนี้เรากำลังเข้าไปทำงานในส่วนของดอกไม้ เราก็สามารถที่จะทำงานในส่วนของไทม์ไลน์ตรงนี้ได้ เช่นเดียวกันนะครับอ่ะมาดูวิธีการครับเราทำงานอยู่ในดอกไม้หมุนนะครับสังเกตดูจากตรงนี้นะครับสังเกตดูที่ stage ของเรามันจะขึ้นเป็นสีเทานะครับเราทำงานอยู่ที่ดอกไม้นะครับ อ่าโอเคนะครับเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเราจะทำดอกไม้ตัวนี้ให้มันหมุนนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ ไทม์ไลน์นะครับที่หนึ่งนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยนะครับเราจะไปที่ไทม์ไลน์สักหกสิบแล้วกันนะครับ คลิกขวาที่ไทม์ไลน์เฟรมที่หกสิบ นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยนะครับให้นักเรียนเลือกไปที่คำว่า insert keyframe นะครับ insert keyframe นะครับ insert keyframe อ่า insert keyframe นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเมื่อได้ insert keyframe เสร็จแล้วเราจะสังเกตเห็นว่ามันจะมี จุดนะครับ อยู่ที่เฟรมที่หนึ่งแล้วก็จุดอยู่ที่เฟรมที่หกสิบ และระหว่างเฟรมเนี่ยมันก็จะขึ้นเป็นสีเทาแบบนี้ นะครับขึ้นเป็นสีเทาแบบนี้ ถามว่ามันเป็นแอนิเมชันหรือยังหรือมันมีการเคลื่อนไหวหรือยังนะครับเราสามารถกด Control ตามด้วย Enter นะครับกด Control แล้วก็ตามด้วย Enter นะครับสังเกตว่ามันก็ยังคงนิ่งๆเหมือนเดิมใช่ไหมครับ แล้วเราจะทำยังไงให้มันหมุนได้นะครับวิธีการก็คือนะครับให้นักเรียนนะครับนำเมาส์นะครับ มาชี้บริเวณที่เป็นพื้นที่สีเทาตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ตรงไหนก็ได้นะครับตรงไหนก็ได้แล้วแต่ นะครับหลังจากนั้นคลิกขวานะครับ แล้วเราก็จะไปเลือกคำว่า create classic tween นะครับ create classic tween นะครับมันก็จะขึ้นเป็นสีเทาแบบนี้อ่ามันจะขึ้นเป็นเส้น เส้นตรงเป็นลูกศรชี้ตั้งแต่เฟรมที่หนึ่งจนถึงเฟรมที่หกสิบใช่ไหมครับอ่าเฟรมที่หกสิบถามว่ามันมีการเคลื่อนไหวหรือ อ่าหมุนหรือยังนะครับเราลองกด Control ตามด้วย Enter ครับ สุดท้ายมันก็ยังคง ยังไม่เล่นเหมือนเดิมนะครับยังคงไม่หมุนเหมือนเดิมนะครับวิธีการ จะทำยังไงนะครับให้มันมันหมุน นะครับวิธีการก็คือนั่นเองดูตรงนี้ครับดูที่ property ของเรา อ่าดูที่ property ของเรานะครับ property นักเรียนดู property ของนักเรียนด้วยนะครับว่าอยู่ตรงไหนนะครับ เสร็จแล้วนะครับตอนนี้เรายังเอาเมาส์คลิกอยู่ตรงนี้อยู่เห็นไหมครับเมาส์ยังคลิกอยู่ที่ อยู่ที่ระหว่างเฟรมที่หนึ่งถึงเฟรมที่หกสิบ นักเรียนดูตรงคำว่า rotate อ่ามันจะมีคำว่า rotate เป็นคำว่า auto ถ้าเป็น none ก็จะปกติถ้าเป็น auto ก็จะเล่นอัตโนมัติใช่ไหมครับแต่ว่ามันไม่ใช่เป็นการเคลื่อนที่จากจุดหนึ่งไปยังจุดหนึ่งแต่มันเป็นการหมุนเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงคำว่า ซี ดับเบิลยู เนี่ย ซี ดับเบิลยู ก็คือหมุนตามเข็มนาฬิกา นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็น ซี ซี ดับเบิลยู เนี่ยมันจะหมุนทวนเข็มนาฬิกา ให้นักเรียนจำเอาไว้นะครับ นักเรียนจะเลือกเป็นแบบหมุนตามเข็มนาฬิกาหรือหมุนทวนเข็มนาฬิกาก็ได้ นะครับเสร็จแล้วก็คลิกเมาส์ลงไป นะครับเสร็จแล้วเนี่ยนักเรียนก็ลองกด Control ตามด้วย Enter นะครับอ่า ลองกด Control ตามด้วย Enter ดูได้นะครับอ่ะโอเคนะครับกด Control ตามด้วย Enter ครับ นั้นสังเกตว่าจะดอกไม้เนี่ยมันก็จะเริ่มหมุนเห็นไหมครับดอกไม้มันก็จะเริ่มหมุนละเรียบร้อย อ่าหมุนตามแบบที่เรากำหนด นะครับอ่ะโอเคนะครับตอนนี้เราได้ดอกไม้ที่หมุนเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราก็ กดปุ่มลงไปนะครับคลิกอ่าเราจะยกเลิกการทำงานของดอกไม้หมุนตัวนี้ ใช่ไหมครับเราก็คลิกไปตรงคำว่า ซีนหนึ่งตรงนี้ครับ อ่ายกเลิกการทำงานนั่นเองไม่ต้องตกใจเอ๊ะทำไมใน layer ของเราไม่มีอะไรเกิดขึ้นเพราะเรายกเลิกการทำงานของอ่าการทำงานของ Movie Clip ของดอกไม้แล้วนะครับ อ่านั่นเองไม่ต้องตกใจนะครับอ่าคราวนี้ เราก็สามารถที่จะลบตรงนี้ออกไปได้นะครับตรงดอกไม้หมุนเนี่ยเราสามารถดึงมาใช้งานได้เลยนะครับ เนี่ยสามารถดึงดอกไม้หมุนมาใช้งานได้นะครับกี่ดอกก็ได้แล้วแต่มันก็จะทำไมครับนักเรียนนะครับมันก็จะหมุนกด Control Enter มันก็จะหมุนให้เรา สวยงามเห็นไหมครับคราวนี้เราก็สามารถที่จะนำ อดอกไม้หรือต้นไม้ของเรากระถางดอกไม้ของเราเนี่ยนะครับมา มาวาง นะครับแล้วเราก็อาจจะมาเอาดอกไม้ของเราเนี่ยมามามาแทนที่ตรงนี้ก็ได้นะครับ อ่าเอาดอกไม้ของเรามาแทนที่ แล้วก็มาวางลงไป นะครับมาวางลงไป อาจจะวางซ้อนกันก็ได้หรืออะไรก็ได้แล้วแต่นักเรียนเลยนะครับขึ้นอยู่กับนักเรียนหรือเราจะสร้างเป็นองค์ประกอบใหม่ก็ได้นะครับอ่า นะครับครูก็กด Ctrl Enter ดู อ่าเห็นไหมครับดอกไม้มันก็จะมีดอกไม้มีการเคลื่อนที่หรือหมุนต่างๆเห็นไหมครับอ่านี่คือองค์ประกอบนะครับของรูปภาพของการทำให้รูปภาพมันหมุนหรืออะไรต่างๆนะครับเราก็สามารถที่จะ นำกระถางต้นไม้อ่าสมมติมาจัดวางใหม่นะครับมาจัดวางใหม่ จัดวางใหม่นะครับเราก็สามารถที่จะมาจัดกระถางต้นไม้ใหม่นะครับ อ่าแล้วก็นำต้นไม้มาใส่นะครับนำต้นไม้มาใส่ ก็แล้วแต่นักเรียนจะดีไซน์ได้เลยนะจะดีไซน์ยังไงก็ได้ ออกแบบให้สวยงาม นะครับ อ่านะครับ อันนี้ก็อาจจะปองไว้ด้านบนนะครับคลิกขวาเลือก arrange นะครับนะครับแล้วก็ไป bring to front นะครับให้มันอยู่ด้านหน้าได้ โอเคนะครับแล้วแต่นักเรียนเลยนะครับอ่าเราเอานำมาวางดูใหม่ เสร็จแล้วต่อครับเราก็นำใบมงใบไม้นะครับมา มาใส่ไว้ให้เรียบร้อยอ่านะครับ แล้วก็นำดอกไม้หมุนมาใส่ ชุบ อ่านำดอกไม้หมุนมาใส่ อ่าเรากด Ctrl Enter ดูนะครับ อ่าคราวนี้เราจะทำดอกไม้ตัวนี้นะครับเราจะไม่ เราจะให้ดึงออกมาแล้วเรามันก็ใช้งานได้เลยนะครับ อ่าตกแต่งให้สวยงามนิดนึงอ่าตกแต่งให้สวยงามนิดนึง ตกแต่งให้สวยงามอ่าโอเคเรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นเราทำตัวนี้เสร็จแล้วเรียบร้อยครูก็คุมครับคุมรูปภาพ คุมรูปภาพนี้เอาไว้นะครับให้มันเป็นต้นเดียวกันให้มันต้นเดียวกันนะครับเสร็จแล้วก็กด เอฟ แปด ที่คีย์บอร์ดนะครับนะ เสร็จแล้วเรียบร้อยครูก็บอกว่า กระถาง ต้นไม้ กระถางดอกไม้แล้วกันนะ ดอกไม้หมุน นะครับนะให้มันเป็นชนิดของ movie clip นะครับให้มันเป็นชนิดของ movie clip แล้วก็คลิกโอเค นะครับตอนนี้ครูก็จะได้กระถางดอกไม้หมุนและเรียบร้อย ครับครูก็นำมาจัดวางเนาะนำมาจัดวาง นะครับนำมาจัดวาง นำกระถางดอกไม้นำอะไรของเอานำกระถางดอกไม้ของเรานี่แหละมาจัดวางให้มันดูสวยงาม นะนำกระถางดอกไม้ของเรามาจัดวางให้มันสวยงามก็ขึ้นอยู่กับนักเรียนจะดีไซน์ได้เลยนะครับ นำมาดีไซน์ออกแบบให้สวยงามตามแบบที่นักเรียนต้องการได้เลย อ่านะครับ อันนี้ก็ดึงมานะครับ ดึงมา อาจจะมีต้นเล็กต้นใหญ่ต้นสูงต้นกลางก็ให้มันดูสวยงามนะครับ จะทำเป็นป่า หรือจะทำเป็นอะไรก็ได้นะครับ เสร็จแล้วเราก็อาจจะนำฉากหลัง นะนำฉากหลังเข้ามาใช้งานนะครับ เพื่อให้ดู มี background ที่สวยนะครับอ่ะเราก็ไป search จาก Google ก็ได้นะครับอ่าไป search จาก Google มาใช้งานเนาะ เราก็เข้าไปที่เว็บไซต์นะครับ เสร็จเราก็ไปหาพื้นหลังนะครับอ่า พื้นหลังนะพื้นหลังสวยๆอ่ะว่าไป นะครับเสร็จแล้วก็ไปที่ค้นรูปครับนะไปค้นรูป นะครับไปค้นรูปเสร็จปั๊บเราก็ไปที่เครื่องมือนิดนึงนะครับ นะเราจะได้รู้ว่าเราต้องการภาพขนาดไหนนะครับ พอคลิกที่เครื่องมือเสร็จปั๊บคลิกขนาด เราก็จะเลือกขนาดปานกลางนะครับ เลือกขนาดปานกลาง นะสีแบบไหนนะครับสิทธิ์การใช้งานนะครับ ก็คือ เป็นเป็นแบบ ทั้งหมดอ่าเป็นแบบทั้งหมดต้องต้องระมัดระวังด้วยนักเรียนในการนำรูป background มาใช้อะไรต่างๆ อันนี้เรามาประกอบ เราเอามาประกอบนะครับอ่านำมาประกอบกับการเรียนของเรานะครับ ไม่ได้แสวงหากำไรนะครับ สมมุติว่าครูก็ไปเลือกมา สมมติเป็น ทุ่งหญ้าอ่าสมมตินะพื้นหลังสวยๆพื้นหลังทุ่งหญ้าอ่ะ พื้นหลังทุ่งหญ้าอ่าพื้นหลังทุ่งหญ้าสวยๆนะครับ เราก็ไปเลือกมาอ่าสมมติครูก็ไปเลือกมา เสร็จแล้วครูก็คลิกขวานะครับ แล้วก็ save นะครับ บันทึกรูปภาพ บันทึกรูปภาพเป็น นะครับ เก็บเอาไว้ใช้งานนะ เก็บเอาไว้ใช้งานที่ดาวน์โหลดแล้วกันนะครับ นะครับ save งานเก็บเอาไว้นะครับ อ่าตั้งชื่อมันนิดนึงนะครับ อ่า บี จี โอเคนะครับ แล้วก็คลิก save อ่าเรียบร้อยนะครับ กลับมาที่ โปรแกรม Flash ของเรานะครับ เราจะนำ background ของเรานะครับ ที่เราเตรียมเอาไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับ นำมาใช้งานได้อย่างไร วิธีการก็คือไปที่ ไปที่เมนูไฟล์นะครับ เสร็จแล้วไปที่คำว่า import นะครับ การที่เราจะเลือก import นั้นมีหลายแบบมากเลยนักเรียน ให้นักเรียนไปเลือกคำว่า import to library นะครับ import to library นะครับ มันจะไปเก็บเอาไว้ใน library ของเรานะครับ อ่ะ โอเค เดี๋ยวครูก็ไปเลือก นะครับ รูปภาพที่ดาวน์โหลดมา อ่า นะครับ background แล้ว background ของเรามันก็จะลงมาอยู่ใน library แล้วเรียบร้อย เห็นไหมครับ แล้วก็ดึง อ่า ดึง background ลงมานะครับ ดึง background ลงมา ย่อขยายให้มันสวยงามนะครับ นำ background ไปไว้ข้างหลัง ก็คลิกขวานะครับ arrange นะครับ send to back นะครับ ก็ให้มันไปอยู่ด้านหลัง ชิ้นงานของเรา อ่านำไปอยู่ในชิ้นงานของเรานะครับอ่ะ น่าเรียบร้อยแล้วนะครับลองกด Control Enter ดู น่าเราก็จะได้ทุ่งหญ้าแล้วก็ ดอกไม้ที่สวยงามของเรานะครับสำหรับงานชิ้นนี้นะครับก็เสร็จเป็นอันเรียบร้อยสำหรับ เวิร์กช็อปแรกของเรานะครับลองไปฝึกทำดูนะครับกับการทำให้ ดอกไม้หรือวงกลมมันหมุนนะครับโอเคครับสวัสดีครับ